มาเด้อเพื่อนๆ รวบรัดตัดตอนเลย เพราะว่า <laughs> ยายจ๋าลืมว่า โอ้ย หน้าที่สิถ่ายหั้นนะ นี่ ลาบเหนียวนะคะเพื่อนๆ ลาบเหนียว อันนี้ยิ่งใส่น้ำซาว น้ำซาว น้ำซาวนี่ ปรุงด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็ข้าวคั่ว พริกแบบนี้นะ พริกผงหั้นนะคะเพื่อนๆ แต่เห็นขาวๆ นี่เนื่องจากยายจ๋าเอาพริกข้าวคั่วใส่ในนี้แล้วหั้นนะเพื่อนๆ น้ำเราจะต้มน้ำหัวปลา หนังปลา เป็นน้ำซาวเพื่อนๆ เป็นน้ำซุปมันเพื่อเอามาใส่ในลาบแหลวนี่นะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็บ่ได้เฮ็ดขั้นตอนให้เบิ่งอีก ก็ต้องขอโทษนะคะเพื่อนๆ นี่ ลาบแหลว เรายิ่งโขลกยิ่งเหนียว ยิ่งโขลกยิ่งเหนียว ยิ่งฟูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยังใส่น้ำซาวได้อีกนะคะ น้ำซาวถ้าสมมุติว่าเราทำหลายแบบนี้เพื่อนๆ น้ำก็จะได้ประมาณครึ่งนี่เลยนะคะเพื่อนๆ ครึ่งแบบนี้ใส่เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อบ่ให้เพิ่นเหนียวเกินไปนะเพื่อนๆ เวลาเราทำสุก แต่ยายจ๋าสิบ่กินดิบนะคะ เดี๋ยวสิเอาไปคั่วนะคะเพื่อนๆ สมัยก่อนจะนิยมมากๆ นะคะเพื่อนๆ เอิ้นว่าลาบแหลว หรือสมัยนี้ก็ยังกินอยู่คือกันนะคะเพื่อนๆ ก็ยังกินคือกัน แต่อันบ้านพ่อบ้านบ่ค่อยกินนะคะเพื่อนๆ ก็เลยทำสุกนี่ แล้วก็สิซอยหอมไว้ทีหลังอีกเนาะค่ะ ไปคั่วแล้วจั่งใส่ ผักเฮาจั่งบ่สลดนะคะเพื่อนๆ ผักเฮาจะยังเขียว แต่พวกหัวกระเทียม หัวหอม ข่า ตะไคร้ ยายจ๋าโขลกใส่ในนี้บ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ โขลกใส่ในนี้บ้างแล้วนะคะ ใส่แล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่แล้วนี่ มันก็จะเหนียวข้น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  มันสิหนืดไปเรื่อย มันสิหนืดไปเรื่อยเพื่อนๆ ที่จริงครกนี่บ่เหมาะนะคะเพื่อนๆ แต่เป็นหยังยายจ๋าถึงใช้ครกนี้ เนื่องจากครกหินยายจ๋าตำคักหั้นนะ ยายจ๋าว่าตำคัก มันโขลกกระดูกโขลกหยังคักแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ นี่ ก็สิสั่นเด้อ นี่ ที่จริงอันนั้นเฮ็ดจกๆๆๆ ไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจ๋าให้เบิ่งอีก นี่ ถ้ามันรู้สึกว่ามันหนืดในมือเฮานะคะเพื่อนๆ เราก็เอาน้ำซุปน้ำซาวเราใส่เข้าไป ก็จะได้ลาบแซ่บๆ นี่ พอใส่เข้าไปนะคะเพื่อนๆ มันก็จะฟูขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะคลุกๆๆๆ โขลกไปเรื่อยๆ นะคะเพื่อนๆ โขลกไปจนกว่าเราจะพอใจ ถ้าเฮายิ่งโขลกเนาะค่ะเพื่อนๆ ยิ่งโขลกยิ่งใส่น้ำซาวมันก็จะยิ่งฟูหั้นนะเพื่อนๆ แต่ว่าเฮาสิเอาประมาณใด บางคนก็ยกสากขึ้นมาแบบนี้มันเหนียวปรื๊ดแบบนี้ก็ใส่ได้เลยหั้นนะคะเพื่อนๆ มันเหนียวปรื๊ดๆ อันนี้ถือว่าน้ำยังไม่พอนะคะเพื่อนๆ น้ำยังไม่พอ ยังเหนียวบ่พอ ว่าง่ายๆ เพื่อนๆ ยังเหนียวไม่พอนะคะ อันนี้มาเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆนะคะเพื่อนๆ อีกประมาณนึงยายจ๋าก็จะพอ แต่ที่จริงมันไม่พอนะคะเพื่อนๆ ต้องใส่น้ำซาวเข้าไปอีกเรื่อยๆนะคะ นี่ ต้องใส่น้ำซาวเข้าไปอีกเรื่อยๆนะคะ ที่จริงปกติเขาสิบ่ใช้ครกแบบนี้เฮ็ดนะคะเพื่อนๆ เขาจะใช้อีกแบบนึง เนื่องจากมันจะได้กวนได้นะเพื่อนๆ กวนได้ ส่วนเครื่องยายจ๋าใส่ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เครื่องยายจ๋าใส่ไปบ้างแล้วนะคะ นี่ มันก็สิตุ้ยนะเพื่อนๆ นี่ มันก็สิตุ้ยสิเหนียวติดสากเลยล่ะไปเพื่อนๆ เบิ่งพอ แต่ว่าติดแบบนี้ยังไม่พอนะคะเพื่อนๆ มันจะต้องพอติดออกมาแบบนี้แล้วมันจะต้องไหลปื๊ดลงไป อันนี้มันเหนียว มันยังเหนียวมาก อันนี้เอิ้นว่ายังเหนียวมากนะคะ แต่เหมาะมากสำหรับท่านใดที่เอาไปตุ้ยข้าว เอาง่ายๆ เอาข้าวมาบ่ายบ่ายขึ้นเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนี่เด้อ ชิมเบิ่งก่อน ได้การแล้วเพื่อนๆ แซ่บแล้ว แซ่บหอมแล้ว เราจะเอาไปคั่วนะคะ ถ้าไผยังบ่พอใจอีกแบบนี้ นี่ อันนี้เป็นน้ำปลาร้า น้ำต้มปลา หนังปลา หัวปลาแบบนี้เพื่อนๆ หนังปลา หัวปลานะเพื่อนๆ เนี่ย รับรองเฮาตำแบบนี้แล้ว ก้างเล็กก้างน้อยไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะทำยายจ๋าก็ทั้งโขลกทั้งสับแล้วหั้นนะเพื่อนๆ เพื่อเรากินแบบมั่นใจเพื่อนๆ กินแบบมั่นใจนะคะ อันนี้ยายจ๋าก็รวบรัดตัดตอนนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากยายจ๋าลืมว่า อุ๊ย เอาทำคลิปดีกว่าแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ ท่านใดที่มาเบิ่งหมอลำเมื่อวันที่ 6 ก็เป็นไดเนาะ ม่วนอยู่บ่เนาะ เพราะว่ายายจ๋าก็ไม่ได้ไปเนาะ แต่ถ่ายให้เพื่อนๆ ได้ดูนิดนึง ลงไปถ่ายนิดนึง เนื่องจาก <laughs> ต้องไปทำงานเนาะค่ะเพื่อนๆ เรามีงานอันทำก็บ่ได้ไป ส่วนกลางวันเราก็ไปช่วยเพื่อนในครัวเนาะค่ะ ก็ไปช่วยเพื่อนในครัว เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าเสิร์ฟหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็ไปช่วยกลางวันเนาะ กลับมาก็ไปทำเมื่อคืนนี่ก็ร่างกายเหมือนจะไม่ไหว ร่างกายเหมือนจะไม่ไหวเลยนะคะ มันก็จะแบบนี้ เฮาก็ใส่ ใครต้องการขม นี่ ยายจ๋าก็ใส่อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ ยายจ๋าก็ใส่ดีน้องพรเข้าไปนะคะเพื่อนๆ ให้มันออกขมอำล่ำอำล่ำมานะเพื่อนๆ เพราะว่ามันบ่คือปลาหัวแข็งบ้านยายจ๋านะคะ บ้านยายจ๋าเรียกปลาหัวแข็งอีกชนิดหนึ่งอะนะเพื่อนๆ ที่เขากินสาหร่ายอะนะ มันจะออกขมๆ แบบนั้น เวลามาลาบนี่ มันจะทำให้ได้กลิ่นเนื้อปลาเพื่อนๆ จะทำให้ได้กลิ่นเนื้อปลาหอมๆ ปลาตองนี่ก็จะเหนียวเพื่อนๆ เหนียว เหนียวมากปลาตอง ส่วนปลาขาวหรือว่าปลาหลายๆ ชนิดก็ทำได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ยายจ๋าเอามาขั้นตอนหนึ่ง เอามาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่ง ส่วนผัก เดี๋ยวยายจ๋าจะหั่นไว้ เราจะเอาไปคั่วนะคะเพื่อนๆ คั่ว เพราะสิบ่กินดิบหั้นนะเพื่อนๆ แล้วค่อยเอามาโรยหน้า ส่วนอันนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้ว แต่ว่าเราจะพอแค่นี้ไหม หรือว่าเอาต่อแบบนี้ก็ได้ ส่วนยายจ๋าคิดว่าอีกประมาณหนึ่งยายจ๋าก็จะพอ เพราะว่าครกมันเล็กไปนะคะเพื่อนๆ ครกมันน้อยไปนะคะ ส่วนเนื้อปลานี่ฟู ฟูคักเพื่อนๆ นี่ ฟูแล้วก็ยังใส่น้ำซุปได้อีกนะคะ ฟูแล้วก็ปรุงรสใส่น้ำซุปได้อีกนะคะเพื่อนๆ ก็อย่าลืมเด้อ เพื่อนท่านใดมากินลาบปลากับยายจ๋า มากินลาบเหนียวนะคะ ลาบเหนียว ลาบเหนียว ลาบที่เพิ่นห่อใบ อันนี้ยายจ๋ามาคั่วสุกนะคะเพื่อนๆ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ คั่วเสร็จแล้ว พร้อมกิน พร้อมรับประทานแล้วนะคะเพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อ ลาบปลา ลาบแหลว ลาบแหลวแบบสุกนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้กินดิบกันนะคะ นี่ พอเราคั่วเสร็จแล้วมันก็จะมีน้ำใสๆ ออกมา น้ำที่เราซาวกวนตอนที่เพิ่นดิบมาละเพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินมากๆ นี่นะคะเพื่อนๆ แซ่บนัวกับยายจ๋านะคะ ลาบปลาตอง ลาบเหนียวนะคะ ลาบเหนียวหรือว่าลาบปลา มานะคะเพื่อนๆ อันนี้คั่วสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คั่วสุกแล้วจ้า